นี้นะครับผมเขาก็มาเดินเที่ยวป่านะครับ
ต้นอะไร ยิงโดนป่ะ
น่าจะให้พี่ยิงนะ ถ้าพี่ยิงนี่โดนอยู่ ตัวไหน
เนี่ยบินมาต้นนี้นะ ข้างบนนู่นนะ โอ้พี่ผมนี่ใช้ได้นะครับ มาม่าครับ
วันนี้นะครับผมเขาก็มาเดินเที่ยวป่านะครับ มาเข้าป่านะครับผม เราก็หาอาหารนะครับ ที่เราจะได้รับประทานอาหารนะครับผม ตอนนี้ก็โอ้น่ากินมากเลยครับดูครับ แล้วก็ หากินแบบนี้เพราะว่าเราเป็นคนดอยนะครับ สุดยอดนะครับวันนี้มื้อนี้ ก็ตอนนี้ก็ได้เวลารับประทานอาหารนะครับผมตอนนี้ เดี๋ยวน่าจะได้กินอร่อยอร่อยนะครับ เป็นไงบ้างเพื่อนวันนี้
กับข้าวไม่มีกับข้าว
เพื่อนผมก็รอนกไม่ไหวนะครับก็เลยแกจะกินก่อน เดี๋ยวผมก็ค่อยๆกินนะครับ มันก็น่าเล่นอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าจะมีปลาหรือเปล่านะครับที่นี่ ท้องฟ้าก็สวยมากเลยนะครับตอนนี้ ตอนนี้เราก็หิวข้าวมากเลยครับตอนนี้ ดูเหมือนว่า น้องผมก็ เหมือนจะสุกแล้วนะครับดูครับ ดูครับ เดี๋ยวผมจะดมดูครับ หอมชื่นใจเช่นเคยครับผม แต่ผมว่าต้อง ต้องเอาไว้แป๊บนึงครับแป๊บนึง ต้องเอาไว้แป๊บนึงให้มันโอ้ ให้มันกรอบๆอีก นิดนึงนะครับ แล้วก็จะกินกับ พริกป่นก่อนนะครับเพื่อที่ว่าเราจะรอให้มันสุกนะครับ น่าจะร้อยนะผมน่าจะร้อย นี่ก็เป็นการที่เราออกมาเที่ยวในป่าได้บรรยากาศอันที่แบบสดชื่นเงียบสงบในป่าอะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็ชอบมากเลยที่เที่ยวป่าแบบนี้ เป็นคนดอยก็เราก็หากินตามป่า นะครับผม อันนี้ก็คือ อกดงนะครับเดี๋ยวเราจะลองชิมดูนะครับ ตอนนี้ก็ เรากินข้าวอิ่มแล้วนะครับ ดูเหมือนว่าตอนนี้เราเจอผลไม้นะครับ เม็ดมันจะเล็กๆหน่อยนะครับจะลองชิมดูนะครับว่า เม็ดนี้จะเป็นยังไงนะครับ รสชาตินะครับดูนะครับ
ต้นอะไรไม่รู้เหี้ยแดกได้ป่ะไม่รู้
รสชาติมันก็เหมือนแบบ เปรี้ยวๆนิดนึงครับ ถ้าสุกก็ ไอ้ที่สุกก็จะหวานหน่อยครับแล้วไอ้ที่ คือสีชมพูนี่เนี่ยคือเหมือนเหมือน ยังไม่สุกดีนะครับผมผมก็กล้ากล้าลองกินเพราะว่า โน้มากินอยู่นะครับผมก็เลยลองชิมดูครับ
อืมอร่อยดี
รสชาติก็ใช้ได้นะครับ เป็นไงบ้าง
ไอ้ลูกสีม่วงนี่หวานนะ
อันนี้ก็คือโอ้ ลูกตะกี้ไงครับ นี่คือ ไอ้ที่ยังไม่สุกนะครับ ผมก็ไม่รู้ชื่อนะครับ จับประมาณนี้ ถ้าใครรู้ว่านี่เป็น ลูกลูกอะไรก็สามารถบอกผมได้ครับผลไม้ป่าวันนี้เราโชคดีมากที่เราได้เจอนะครับ ตอนนี้คือยังไม่สุกครับผม
เนี่ย เปรี้ยวๆอร่อยดี
อืม
ลิ้นสีม่วง
นะกินปุ๊บ นี่จะเป็นสีม่วง ตอนนี้ก็ อากาศ ร้อนมากเลยนะครับ แต่เราก็ มีความสุขกับสิ่งที่เราชอบนะครับคือการเที่ยวป่านะครับ ก็เราก็เดินไปเรื่อยๆครับผม คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง แจ้งเตือนด้วยนะครับสวัสดีครับ